สำหรับคนที่เป็นนักดื่มอาจจะเคยได้ยินว่าเมื่อคืนดื่มหนักแล้วเช้ามาต้องถอนใช่ไหมคะ ซึ่งหมายถึงการดื่มอีกครั้งในตอนเช้า แล้วมันจะช่วยบรรเทาอาการแฮงค์ได้จริงไหม เรามาดูกันค่ะ โดยอาการเมาค้างมักจะเกิดขึ้นเมื่อระดับแอลกอฮอล์ในร่างกายลดต่ำลง โดยจะมีอาการตั้งแต่ท้องเสีย คลื่นไส้อาเจียน เวียนศีรษะ ปวดหัว มือไม้สั่น กระสับกระส่าย วิตกกังวล ความดันสูง หัวใจเต้นเร็ว เหงื่อออกมาก โดยอาการของแต่ละคนก็จะเกิดมากน้อยในระดับแอลกอฮอล์ที่แตกต่างกัน ยังไม่มีงานวิจัยใดที่บอกถึงวิธีแก้ปัญหาอาการเมาค้างได้ดีไปกว่าหยุดหรือเลิกดื่มแอลกอฮอล์ แต่ถ้าเราดื่มไปแล้ว สิ่งที่จะช่วยบรรเทาอาการได้บ้างก็คือ การดื่มน้ำให้มาก พักผ่อนให้เพียงพอ การทานยาแก้ปวดกลุ่มแอสไพรินเพื่อบรรเทาอาการปวดศีรษะ หรือบางงานวิจัยมีบอกว่าสามารถทานวิตามิน B หรือซิงก์ก็พอจะช่วยได้ค่ะ สำหรับการดื่มแอลกอฮอล์ซ้ำอีกครั้งในตอนเช้าเพื่อบรรเทาอาการเมาค้างนั้น เป็นการบรรเทาอาการเนื่องจากการขาดแอลกอฮอล์เพียงชั่วคราว แล้วจะยิ่งทำให้อาการเมาค้างยาวนานขึ้นด้วยค่ะ